กว่าจะได้ ไม้ไผ่หนามครับทุกคน วันนี้ เสนอคำว่า ไก่หลาม พริกแกงจากปักดงครับ กำแพงเพชร แล้วไงต่อ น้ำมันมะพร้าว ผสมนิดนึง นี่ครับปลากระบอกเอ้ยไม่ใช่ปลากระบอกไก่กระบอก เดี๋ยวมาดู after อันนี้คือ before เฮ้ยมันหอมอะไรวะ
ไม้ไผ่โดนเผา
หอมไม้ไผ่เนาะ ถุงมือนี่ขโมยมาจากโรงงาน
เริ่ม
นี่อีกหนึ่งกระบอกครับ โอ้โห เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้โหนี่มีน้ำด้วย
โอ้ โห
อันกลางน่าจะแห้งอ่ะ
ไฟแรง
สุกกำลังดีครับ โอ้นี่หมดว่ะ
หมดแล้วเหรอ โอ้โห
หอมมาก โอ้ เป็นไงคุณธวัชชัย
อืม
น่ากินไหม
แจ๋วเลยอ่ะ ไก่หลาม หนานโย๊ดไก่หลามครับ
อ่ะรีวิวให้ดูเลย
เปิดร้าน เอากินสิ กินนะ กินปะ
มา โอ้ร้อน หอม
อืม
เป่าก่อนร้อน โอ้ร้อน
รสชาติเป็นไง
อร่อย
สุโค่ยเลย
เหนียวนิดๆนุ่มๆ สุดยอดครับอร่อยมาก
อืม
ขอข้าวร้อนๆสักจาน
อืม
ส่วนอันนี้ให้เลอะ เลอะ แบบแห้งๆนะน้ำขลุกขลิกหน่อยนึง อร่อยอร่อย ส่วนอันนี้คือ น้ำซุป ไว้กินกับ ไก่หลามไก่กระบอก เฮเลอร์บอกหอม
อะไรนะอะไร
ไก่กระบอกไก่กระบอกไก่หลามไก่หลามพร้อมเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้ว
อืม จัดไปจัดไป